วราวุธติดตามผลสำเร็จบ่อน้ำพุโซดาห้วยกระเจา ย้ำขอให้ใช้น้ำรู้ค่า ด้านกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกดปุ่มเดินเครื่องระยะสองช่วยชาวบ้านอีกสิบห้าหมู่บ้านมีน้ำใช้นายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะประกอบด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินทางไปตรวจราชการเพื่อติดตามความก้าวหน้าโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนโดยมีนายสวัสดิ์อั้นเต้งรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมให้การต้อนรับนายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าการเดินทางมาที่อำเภอห้วยกระเจาในครั้งนี้เพื่อต้องการให้มั่นใจว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนตามเป้าหมายแต่สิ่งที่อยากเน้นย้ำคือต้องทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ให้เกิดการใช้น้ำกันอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าใช้น้ำอย่างตามความจำเป็นและเกิดความยั่งยืนจากการที่อำเภอห้วยกระเจาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลในสองหมู่บ้านคือบ้านพยอมงามประชาชนได้ประโยชน์เจ็ดหมู่บ้านจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คนและบ้านทุ่งคูนมีประชาชนได้รับประโยชน์เก้าหมู่บ้านจำนวน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คนสามารถผลิตน้ำมาใช้ประโยชน์ได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อปีซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีศักยภาพในการเป็นแหล่งกักเก็บน้ำบาดาลแห่งใหม่โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะมีการออกแบบระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่เพื่อส่งน้ำในระยะไกลให้ประชาชนมีน้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มั่นคงและพอเพียงสำหรับความต้องการใช้น้ำส่วนพื้นที่บ้านทุ่งคูนหมู่สิบเก้าที่เจาะพบว่าเป็นน้ำที่มีความซ่าคล้ายโซดามีแร่ธาตุสูงสามารถนำมาผลิตเป็นน้ำแร่ดื่มได้นั้นปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประชาชนแวะเวียนไปเยี่ยมชมและรับน้ำดื่มบรรจุขวดอย่างไม่ขาดสาย
ปัจจุบันนั้นเนี่ยพื้นที่ห้วยกระเจาทำอ้อยกันเยอะ ถ้าเอาน้ำที่มีอยู่ตรงนี้ไปทำไร่อ้อยเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ ดังนั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางจังหวัดจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็หาแนวทางร่วมกันกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าถ้าหากจะเอาน้ำที่เราได้มาจากใต้ดินเนี่ยน้ำน้ำบาดาลนั้นเนี่ยมาทำการเกษตรจะต้องเป็นเกษตรเชิงใดเป็นพืชแบบใดที่ใช้น้ำน้อยนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนแต่ที่สำคัญตัวคุณค่าของน้ำตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ทำการเกษตรละเพราะว่าคุณสมบัติของแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นไบคาร์บอเนตฟลูออไรด์และสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับคุณภาพน้ำแร่ที่ขายอยู่ยี่ห้อดังๆของต่างประเทศดีกว่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับทาง จังหวัดแล้วก็พี่น้องใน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 พื้นที่นะครับว่าที่เราสามารถจะมาพัฒนาแล้วก็ทำให้จุดตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำอย่างมหาศาลเนี่ยสามารถทำเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็เป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ทั้งนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีเป้าหมายที่ต้องการแก้ไขปัญหาและช่วยให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจามีน้ำใช้อย่างเพียงพอและยั่งยืนจึงได้กำหนดแผนดำเนินโครงการศึกษาสำรวจและรูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลจากแหล่งกักเก็บในหินแข็งระดับลึกในพื้นที่ธรณีวิทยาโครงสร้างซับซ้อนในระยะที่สองขึ้นเพื่อพัฒนารูปแบบระบบประปาบาดาลที่เหมาะสมกับสภาพอุทกธรณีวิทยาและสภาพพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและทำการเกษตรอย่างยั่งยืนโดยจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยกระเจาไม่น้อยกว่า สิบห้า หมู่บ้านได้รับน้ำสะอาดจากระบบประปาอย่างทั่วถึง